และแล้วดาวดังอย่างสิระเจนจาคะ ศิษย์หลวงปู่พุทธอิสระ สสสมัยแรกก็ต้องเข้ามุมอับโดยถูกศาลรัฐธรรมนูญน็อกเอาท์ให้หลุดจากตำแหน่งสสเพราะขาดคุณสมบัติเหตุเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แถมสภากำลังเตรียมข้อมูลเรียกเงินคืนเกือบ แปด ล้านบาทด้วย ซึ่งวิบากกรรมครั้งนี้ของสิระสร้างแรงสั่นสะเทือนได้ไม่น้อยเพราะหลังล้มแล้วเหล่าศัตรูทางการเมืองพากันข้ามร่างสิระพร้อมเหยียดอย่างสนุกสนานไม่ว่าจะเป็นคู่แค้นทางคับแคบอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยหรือเต้พระรามเจ็ดมงคลกิจสุขสินธารานนท์และถ้ากล่าวถึงเส้นทางของสิระในฐานะนักการเมืองนั้นต้องถือว่าจัดจ้านจากโนเนมกลายเป็นดาวดังผ่านวีรกรรมหลากหลายเช่นเปิดศึกวิวาทะกับตำรวจภูเก็ตหรือร่วมทีมกับเอ๋ปารีณาป่วนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แบบตาต่อตาฟันต่อฟันทั้งในประเด็นถวายสัตย์ปฏิญาณของบิ๊กตู่และบทบาทในคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบที่สร้างสีสันซึ่งในบางครั้งก็เกินเลยคำว่าเหมาะสมไปไกลมากนอกจากนั้นยังมีเรื่องโชว์เหรียญหลวงพ่อป้อมกลางสภาเรียกเสียงฮือฮาจนเมื่อพ้นสสจึงถูกโลกโซเชียลมีเดียแซวหนักว่าหลวงพ่อป้อมไม่ช่วยหรือจะเป็นกรณีท้าเดิมพันวางเงินสิบล้านหากไฮโซลูกนัดตาบอดเพราะถูกยิงจากการชุมนุมจริงหรือจะเป็นการเปิดตู้ปนเก้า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 พร้อมรับเรื่องราวร้องทุกข์ทุกพื้นที่ขออาสาดูแลคนไทยรวมไปถึงการออกแอคชั่นตามกระแสของข่าวอย่างต่อเนื่องแต่ในวันนี้สิระเจนจาคะกลายเป็นดาวดับอับแสงการเมืองตามคู่หูคู่หาอย่างเอ๋ปารีณานางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐไปเรียบร้อยแต่ในกรณีของเอ๋ปารีณายังไม่พ้นจากสภาพความเป็นสสแต่เป็นการหยุดปฏิบัติหน้าที่สสโดยในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลฎีการับคำร้องปปช.คดีปารีณาฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงบุกรุกป่าสงวนที่จังหวัดราชบุรีแล้วมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสทันทีทั้งนี้ปปช.มีมติชี้มูลคดีของเอ๋ปารีณาโดยเก้าเสียงเห็นชอบตามความเห็นชอบของคณะกรรมการไต่สวนว่าการกระทำของผู้คัดค้านเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงโดยกระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมอันถือว่ามีลักษณะร้ายแรงและกระทำการที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งและถ้าจะกล่าวถึงเอ๋ปารีณานั้นเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีก่อนจัดเป็นดาวดังสุดขีดเรียกว่าขยับอะไรก็กลายเป็น Talk of the Town ทุกครั้งไป และมีทั้งแฟนคลับเชียร์สุดขีดกับฝ่ายชิงชังสุดขั้วจึงทำให้คดีความของสสราชบุรีสี่สมัยคนนี้มีมากมายทั้งคดีหมิ่นประมาทและคดีเกี่ยวกับการบุกรุกที่ดินของรัฐแต่สิ่งที่ผู้คนจดจำเอได้ดีที่สุดก็คือเมื่อเธอร่วมเฟรมกับสิระเล่นบทบาททางการเมืองในฐานะผู้ปกป้องรัฐบาลและป่วนฝ่ายตรงข้ามอย่างไรก็ตามทั้งสิระและเอ๋ปารีณานั้นในภาพจำคนทั่วไปมองว่าเป็นเด็กในคาถาของหลวงพ่อป้อมศิษย์ป่ารอยต่อที่เดินหมากตามนายสั่งแบบผลงานล้นทะลักแต่เหตุใดวันนี้จึงกลายเป็นดาวดับอับแสงไปได้ทำให้นึกไปถึงคำพูดเก่าแก่ทำนองว่าเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลหรือไม่อย่างไรในขณะที่บางสายข่าวก็บอกว่าบางครั้งสองดาวดังก็ทำเกินสั่งและเรื่องส่วนตัวก็หนักหนาเกินช่วยและอาจจะจำเป็นที่จะต้องตัดอวัยวะรักษาชีวิตก็เป็นได้